โจทย์ของเราวันนี้นะคะเป็นอกเป็ดใช่ไหมนานาเอาอกเป็ดมาสไลด์เป็นชิ้นแบบนี้นะคะสไลด์ทั้งหนังเลยแล้วถ้าเกิดว่าชิ้นมันหนาเกินไปคุณจะเอามีดตบลงให้เขาบางลงหน่อยก็ได้เพราะเราจะเอาอกเป็ดของเรามาชุบแป้งแล้วก็ทอดกรอบๆค่ะหลังจากทอดกรอบๆแล้วเราจะเอามาทำเป็นลาบกันวันนี้นานาทำเป็นลาบมะม่วงอกเป็ดกรอบค่ะก่อนที่จะทอดเป็ดเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาตั้งน้ำมันก่อนน้ำมันสำหรับทอดเนี่ยนะคะนานาแนะนำเป็นน้ำมันปาล์มตรามรกตค่ะ อกเป็ดจะกรอบกรอบนะถ้าใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะ อ่ะเราใส่แป้งลงไปในชามก่อน ชุบอะไรก็กรอบทอดง่ายจากนั้นเนี่ยนะขอใส่ถุงมือนิดนึงบางทีเวลาใช้ช้อนหรือใช้ตัวหนีบเนี่ยนะคะ เคล้าได้ไม่ดีพอเอาอกเป็ดใส่ลงไป อ่ะจากนั้นแล้วแต่เลยนะจะคลุกแป้งแห้งคลุกแป้งเปียกได้หมดเลยใส่น้ำเย็นลงไปค่ะนิดนึง แป้งจะขึ้นมาเกาะเป็ดง่ายขึ้นแบบนี้นวดแบบนี้เลยค่ะให้เป็ดของเราเนี่ยนะมีแป้งเกาะทุกชิ้นเวลาทอดเขาจะได้กรอบๆแบบนี้นะคะอ่ะ น้ำมันร้อนละใส่ลงไปเลยเวลาทอดของเนี่ยนะน้ำมันปาล์มสำคัญมากๆเลยค่ะจุดเดือดสูงจุดเกิดควันอยู่สูงทำให้ของเนี่ยทอดกรอบได้ง่ายแล้วก็กรอบนานเลือกใช้น้ำมันให้ถูกประเภทนะที่สำคัญมรกตจ้ะถ้าใครจะปรุงรสเนื้อเป็ดตอนนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวนานาเดี๋ยวนานาจะไปทำลาบอยู่แล้ว อ่ะเหลืองได้ที่แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะแล้วมาเตรียมเครื่องลาบกันไอตัวแป้งกรอบๆอย่าทิ้งนะนี่คือของอร่อยเลยอ่ะไม่แพ้กับเนื้อเป็ดเนี่ยเราคลุกแบบนี้เนี่ยนะแป้งกรอบๆคือกรอบแก๊บกรอบแก๊บแบบมันมาก อ่ะเตรียมของทำลาบสักครู่เดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ทำลาบไม่ต้องเตรียมของให้วุ่นวายละคุณเอาเวลาไปเตรียมเครื่องดีกว่าเพราะว่ารสชาติมีซองนี้ผงปรุงลาบน้ำตกตราโลโบค่ะครบรสเลยอ่ะแบบเปรี้ยวเผ็ดครบรสในนี้เลย รสมากไปโรยเฟรนช์ฟรายก็อร่อย นานาปรุงรสหวานนิดนึงค่ะใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลอร่อยเป๊ะพร้อมปรุงไม่ต้องกังวลเลยอะว่าน้ำตาลจะละลายไม่หมดเพราะว่าทั้งหมดมาในถุงนี้แล้ว ด้วยความที่ลาบบนนี้เครื่องเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนานาขอเติมเปรี้ยวแบบมะนาวสดๆลงไปหน่อยนึง จากนั้นเป็ดเนี่ยจริงๆต้องใส่ข่าหน่อยนึงนะข่าจะเป็นตัวช่วยเพิ่มกลิ่นหอมๆให้เป็ดของคุณไม่สาบของแซ่บต้องใส่พริกขี้หนูเพิ่มลงไปจากนั้นนะคุณเคล้า ใครอยากชิมตอนนี้ชิมได้เลย โอ้ยตายแล้ว น้ำลายวิ่งได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะใส่เป็ดของคุณลงไป เนี่ยดูสิกรอบได้ขนาดนี้ แป้งๆนี่ของดีประจำตำบลต้องใส่คุณพระคุณเจ้ากรอบได้ขนาดนี้เลยเราจะเคล้าเข้าทีเดียวทั้งหมดเพราะฉะนั้นมะม่วงหั่นเต๋าใส่ลงไป ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมสะระแหน่ค่ะใส่ลงไปนิดนึงหอมแดงนะซอยแบบนี้ใบมะกรูด จากนั้นพริกขี้หนูแห้งทอดเราจะเอาไว้โรยหน้าแต่ใส่ลงมาหน่อยนึงค่ะ ขยี้ไปขยี้มาเผ็ดดีแกล้งทำเขาแตกหน่อยนึงก็จะแบบเพิ่มรสเผ็ดขึ้นมาอีก แบบนี้ กดลงไป เอาละจากนั้นเคล้าได้เลยคุณโอ้ยตายละ บ่ายๆแบบนี้เจอของแซ่บเนี่ยนะ ทำงานลำบากเลยอะตอนบ่าย เนี่ยมื้อไหนก็อร่อยยำแบบนี้ลาบแบบนี้เคล้าเข้ากันเสร็จแล้วตรงนี้หอมมากๆเลยอะกลิ่นข้าวคั่วมาดีมาก ผงปรุงลาบน้ำตกของโลโบนี่สุดจริง เอาละมาได้แบบนี้เสร็จแล้วคุณตักลงจานเสิร์ฟได้เลย อุ้ย เนี่ย อกเป็ดอ่ะ คงไม่มีใครไปผัดพริกไทยดำแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ อุ้ย มีเหรอ ก็คงอร่อยอ่ะอีกแบบนึง แบบนี้ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้จัดอาหารเล็กๆน้อยๆเหมือนที่คนชอบแซวแล้วนะว่าให้น้อยคิดแพงอย่างเงี้ยไม่ใช่ นานาใส่มะม่วงนะคะนานากดดอกไม้ลงไปด้วยอยากให้เห็นว่าในนี้ใส่มะม่วงแล้วหลายครั้งอ่ะเวลาเราทำลาบใช่ไหม คลุกลาบลงไปเสร็จแล้วว่าด้วยความที่มีพริกมีอะไรอ่ะจะทำให้เนื้อมะม่วงของเรามองไม่ชัดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะถ้าเกิดว่าคุณทำขายคุณมีผลไม้หรือคุณมีผักวางเพิ่มแบบนี้ผักสะอาดสะอาดผลไม้สะอาดสะอาดก็เพิ่มหน้าตาแล้วก็เพิ่มมูลค่าของของคุณได้ เอาล่ะลาบมะม่วงอกเป็ดกรอบของนานาใส่หอมแดงเจียวลงไปข้างบนแบบนี้ นิดนึงค่ะ จากนั้นเนี่ยนะนานาเพิ่มสะระแหน่เขียวๆสดๆเป็นช่อสวยๆลงไปนิดหน่อยเอาพอน่ารักน่ารักเราอาหารผู้หญิงทำอะเนาะอ่ะแบบนี้ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมกับลาบมะม่วงอกเป็ดกรอบของนานา
ใส่กิมมิคเข้าไปวันนี้จะมีซอสมะเขือเทศแล้วก็เนยสดชนิดเค็มนิดหนึ่งเขาจะได้มีความหอมเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ
สมุนไพรที่ขาดไม่ได้เลยเวลาปรุงรสเป็ดคือข่า อย่าลืมใส่ข่าสับลงไปนิดนึงนะ
เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด วันนี้เรามีเมนูปลากระพงแดดเดียวน้ำปลาหอยหลอดมาฝากกันค่ะ วิธีทำ วางปลากระพงผ่าแบบผีเสื้อลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม เคล้าผสมให้เข้ากันจนทั่วทั้งชิ้น วางปลากระพงบนตะแกรงจากนั้นนำไปตากแดดประมาณ สาม ชั่วโมง หรือจนกระทั่งแห้ง ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำปลากระพงลงทอดจนสุกเหลือง ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ และน้ำ คนจนส่วนผสมละลายเข้ากันดี ปิดไฟเตรียมไว้เป็นซอสน้ำปลา วิธีทำยำมะม่วง ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากัน ใส่มะม่วงเปรี้ยวสับ พริกขี้หนูแดงซอย หอมแดงซอย ขึ้นช่ายหั่นท่อน และถั่วลิสงทอด เคล้าผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จัดปลากระพงแดดเดียวทอดกรอบใส่ภาชนะ ราดด้วยซอสน้ำปลา รับประทานกับยำมะม่วงและข้าวหอมมะลิหุงสุก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูปลากระพงแดดเดียวน้ำปลาหอยหลอด ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ